ดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไร ดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง และ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และมีแสงสว่าง แห่งความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีหลายๆเรื่องราวที่ออกมาในบทสรุป ที่ทำให้ทุกคนและประเทศชาตินี้เกิด สภาวะ ที่ร่วมกันแห่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองได้ ฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผมเชื่อมั่นว่า ในความรู้สึกของคนไทย ในความรู้สึกของชาวต่างชาติจะมองว่าบ้านเรานี้ มีการเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์ในทางที่ดีครับ ดวงการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่ะ จะเป็นอย่างไร ดวงการเงินโดยรวม ยังอยู่ในช่วงที่ทุกคนต้อง ไม่ประมาท เพราะว่าดาวของดวงการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ไม่ work ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจ ภายใต้ อุปสรรคก็มีเรื่องดีๆที่เข้ามา ขอเพียงแต่ว่าเราไม่เลือกงาน เราไม่เกี่ยงงาน ที่สำคัญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงการเงิน ของประชาชน จะมีการเปลี่ยนแปลง ในเปลี่ยนแปลงที่นี้ ผลดีมากกว่าผลเสียครับ ผลดีมากกว่าผลเสีย ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อาจจะเป็นความหวัง หลายๆอย่าง ให้กับ หลายธุรกิจ แต่เป็นธุรกิจเล็กๆที่สามารถจะเริ่มเจริญเติบโตได้ นี่คือสิ่งที่เป็นดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่โดยรวมนั้นก็ยังอยู่ในช่วงที่เรา ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าดาวใหญ่นั้น ยังมีอิทธิพล ต่อโดยส่วนรวม ซึ่งยังทำให้การเงินนั้นจะ คล่องแคล่ว เหมือนในอดีตนั้นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้และเดินได้ครับ เราควรจะทำอย่างไร กับสภาวะเศรษฐกิจในประเทศไทยในวันนี้ สิ่งแรกครับ เราควรจะมีการ ปรับตัวเอง เปลี่ยนแปลง ความคิดของตัวเรา แนวธุรกิจในการลงทุน ควรจะมีการปรับปรุง ด้วยการนำสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือ เรื่องของเครื่องทุ่นแรง เรื่องของเทคโนโลยี และอื่นๆ จะช่วยให้ ระบบ เศรษฐกิจและระบบการงานของเราตลอดจนธุรกิจมีความ รวดเร็วมีความประหยัดที่สำคัญ ไม่ต้องเสียเงินมากแต่ได้เงินที่มากขึ้น ในเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หลายๆธุรกิจจะต้องมีการปรับปรุง ปรับจากขนาดกลางมาเป็นขนาดย่อมลงมา มีการปรับปรุงเพราะสภาวะโดยรวมของประเทศข้างบ้านและโดยรวมของเศรษฐกิจโลก จะฟื้นตัวทีเดียวนั้นคงต้องใช้เวลา แต่ภายใต้ความโชคร้ายประเทศไทยยังมีความโชคดี ซึ่ง ถ้ามีการพัฒนาเรื่องของการส่งออกอาหารหรือระบบอื่นๆในบ้านเรา โดยเฉพาะดวงดาวเรื่องของการส่งออกนี้ ผมเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยเรา จะดีกว่าหลายๆประเทศที่ข้างบ้าน หลายประเทศยังอยู่ในเกณฑ์ที่ลำบากอยู่แต่เราสามารถที่จะพัฒนาขนาดธุรกิจจากเล็กและเป็นให้มีคุณภาพในการส่งออกจะทำให้ธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนและมั่นคงครับ ผมอยากฝากกับท่านผู้ชม ว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นปีแห่งความหวังของคนไทยทุกคนในความหวังที่นี้ อยากให้คนไทยทุกคนมีหนึ่งคือหวังดีแก่กัน หวังดีซึ่งกันและกัน อย่าอคติ สองความหวังของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือความหวังแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่เจริญรุ่งเรือง ทั้งภาคสังคม ทั้งภาคเศรษฐกิจธุรกิจ ทั้งระบบการทำงานต่างๆเรามีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเกิดให้ความเจริญรุ่งเรือง สาม คือรอยยิ้ม แห่งความสุขซึ่งกันและกัน ให้ชาวต่างชาติได้มีความอบอุ่น เมื่อได้ มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับคนไทยถึงแม้ จะสัมผัส ในทางโซเชียลมีเดียก็ดี หรือแม้ จะสัมผัสในทางสื่อก็ดีแต่ ให้เป็นการสัมผัสแห่งความอบอุ่น สิ่งสุดท้าย ผม อยากมีความหวัง ว่าคนไทยทุกคน เป็นคนที่ มีความ รักชาติ ในสายเลือด ตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงพวกเรา ในการรักชาติ ทุกคนมีความแตกต่าง แต่ที่สำคัญ จงให้ชาตินั้น ไม่เสียหาย จงให้ชาตินั้น เป็นที่ตระหง่า ของมหาชนทั่วโลก จงให้ชาติไทยของเรานั้น เป็นที่ศรัทธา ของคนทั้งโลก อันนี้ คือความรักชาติ ที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ครับ ในปีสองพันสิบสี่นี้ ผม อาจารย์นาวิน อามิตาเรืองกิจ ขอบารมี แห่งทวยเทพเทวา และ บารมีแห่งครูบาอาจารย์ จงได้คุ้มครองปกปักรักษา พี่น้องทุกคนตลอดจนศิษยานุศิษย์ และประชาชน ที่ได้ชมในรายการนี้ จงหมดจาก ทุกโศกโรคภัยพยานตรายทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข ความเจริญ ความมั่นคง ในชีวิต และมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ธุรกิจการงานทุกคนทุกท่านเทอญ สวัสดีครับ